สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับผมอ่ำนะครับจากช่องอ่ำเมนูอีสาน and Music นะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP 3นะครับผมสิมาต่อจาก EP 2นะครับที่ลงไปล่าสุดนะครับคลิปล่าสุดนะครับ อยู่คีย์ A minor คือจังนะครับคือจังหวัดคือเก่านะครับพี่น้อง A minor นะครับเฟสที่5สำหรับ EP 2นะครับที่ลงไปล่าสุดมันสิเล่นฮอดแต่ละฮอด นี่ครับ มันสิเล่นแต่ละ นี่นะครับ EP 2สิเล่นฮอดนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้บันก็สิมาต่อนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับพี่น้องบ่เว้าหลายนะครับผม มันก็สิมาต่อ หลังจากที่เราสะบัดปีกไปแล้วนะครับตึ้น ตึ้นตึ้น จบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิจบเลยนะครับผม การขึ้นหัวลายลำเพลินเลยกับเขาลำซิ่งนะครับจบแค่3 EP ซ้ำนี้นะครับ คันเขาเก่งได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องเขาสามารถนะครับไปต่อยอดได้หลายๆเลยนะครับผมเขาสามารถเล่นได้แทบทุกคีย์นะครับ สิเล่นคีย์ G บ่ คีย์ C บ่ คีย์ D จังซี่นะครับ เขาก็เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนหยังก็เล่นแบบฟอร์มประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับผมมันฮอดใส่ละบัด หลังจากที่ แล้วก็ตึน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  สำหรับมองนี้นะครับเล่นสายที่1นะครับช่องที่7นะครับกับช่องที่8ก่อนนะครับผม ดีดแล้วตบนะครับผมประมาณจัก4 5เทียนะครับ นี่นะครับผมตึน ตึนตึน แล้วก็ มาเล่นช่องที่10นะครับมันช่องที่10แล้วก็ลูดมาช่องที่12นะครับผม หลังจากที่ตึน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  หลุดมาช่องที่12นะครับ ทันบ่ครับผมขันบ่ทันก็ stop ไว้ก็ได้นะครับ stop ไป <laughs> แล้วก็รีกลับใหม่ก็ได้นะผม มื้อนี้ผมสิฟ้าวๆเนี่ย <laughs> พอดีมีธุระนะครับผม ก็สิเฮ็ดอันไหนให้มันจบนะครับผม โอเคครับผมพอดีมีน้อง หลายๆคนนะครับทักมาหานะครับว่าอยากให้มันจบนะครับผม โอเคไปต่อนะครับผมหลังจากที่ตึง แล้วก็ มาหอนี้นะครับมาสะบัด ช่องที่12นะครับสายหนึ่งแล้วก็ตึงตึงตึง ตรงนี้นะครับเล่นแนวใดนะครับช่องที่12ช่องที่10ช่องที่8นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสาย2นะครับช่องที่10นะครับผม เอาไม้นะครับซาๆนะครับ ตึงตึง หลงคือกันมันเกิดมือพันกันไปทัวได้มันเอาไหมครับผม ขึ้นมานะครับขึ้นมา ที่สาย2ช่องที่10นะครับเอาไหมนะครับผมจะเรียนซาๆนะครับ แล้วก็ มองนี่เรียนแนวได้นะครับ สาย2นะครับช่องที่10นะครับกับ สาย2ช่องที่10กับสาย1นะครับช่องที่8นะครับผม เร็วป่ะครับผมเอาไปนะครับตึงตึง กลับมาสาย2ช่องที่5คือเก่าครับมัน มาเล่นคือจัง EP 2นะครับแล้วก็ขึ้นตึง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  เล่น2รอบนะครับ เล่น2รอบหลังจากที่ แล้วมันก็สิมาเปลี่ยนหม่องนี้ครับ หม่องนี้เล่นแนวใดนะครับหลังจากที่เราเล่นตึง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  แล้วก็แต่ดึง เล่นคือจังหม่องนี้นะครับเล่นคือจัง แต่ว่าเรามาเล่นนะที่สายที่1ช่องที่5นะครับ กับช่องที่7ของสายที่2นะครับ หม่องนี้เล่นแนวไหนนะครับนั่นก็คือสาย1นะครับช่องที่10ช่องที่7ช่องที่5นะครับผม เล่นจากประมาณจักรอบละ จาก3รอบนะครับรอบที่3ยังขึ้นมาสาย2นะครับ ทันบ่ครับผมตึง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  ทันบ่ครับผม ตึงตึงตึง เอาไหมนะครับผม เอาซาๆนะครับผมแล้วก็สิมาหลังจากที่ ตื้อตื้อตึงตื้อตื้อตื้อ จบนะครับผม <laughs> เร็วพอครับผมก็สิ โอ้ ขนาดบ่เข้าใจยังไงก็ เม่นบอกผมนำไปนะครับผมก็สิจังได๋ล่ะคันบ่เข้าใจอีหลีผมก็สิ อาจสิมีคลิปอีกคลิปนึงนะครับที่เฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจกว่านี้นะครับผมหรือมันเร็วเกินไปนะครับเอาไหมนะครับผม ตื้อตึง ตึงตึ ตึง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  ห้องเรียนนะ นี่นะสายที่4นะครับช่องที่7ดีดสองเทีย สายที่2ช่องที่5แล้วก็มาดีดสาย3ช่องที่7ถอยมาช่องที่5ถอยมาช่องที่4ขึ้นมาช่องที่5ขึ้นมาช่องที่7แล้วก็มาเล่นสาย2ช่องที่5กับช่องที่8นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเบิ่งซ่าไหมนะครับ นี่เลย จบนะครับ เล่นได้ซ้ำนี่ก็ เล่นคล่องนะครับก็เราสามารถนะครับไปประยุกต์หรือไปต่อยอดได้อีกหลายเลยนะครับผมสำหรับการเล่นกีตาร์ลายพิณนะครับการเราเข้าใจแค่นี้นะครับเราสามารถนะครับไปต่อยอดเอง หรือไปแต่งเป็นลายพิณของเจ้าของก็ได้นะครับผม เพราะว่า จังได๋ละลายพิณมันบ่ตายตัวนะครับแบบว่าจังลายหมู่นี้มัน บ่ตายตัวว่าต้อง ตัวโน้ตต้องจังซี่จังซี่นะครับมันสามารถเป็นเอกลักษณ์ของไผของมันก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมสิเล่นตั้งแต่ EP 1จนว่าฮอด EP 3นะครับ หรือสิเล่นซาๆนะครับผม จบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าผู้ใดบ่เข้าใจนะครับก็เม้นบอกผมนำนะครับผม เดี๋ยวผมสิเขาสามารถนะครับไปเปลี่ยนคีย์ก็ได้ครับคันเขาเล่นได้คืออย่างที่ผมสอนจาก EP 1จนมาฮอด EP 3นะครับ หลังจาก เขาก็มาเปลี่ยนคีย์นะครับ เปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ G อย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็เล่นคือเก่านะครับ เขาก็สามารถเล่นได้ทุกคีย์เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม จบนะครับผม EP 1ฮอด EP 3นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พี่น้องอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม